บรรยากาศตอนนี้ครับมาพอกันในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ กับบริเวณ ทุ่งนา ที่ยายแหลมเหมาสาป่าครับ ช่วงบ่ายๆ ที่พาพี่น้องมาชมกับบรรยากาศตอนนี้ครับ มามือเศร้ารอบนึงแล้วครับนี่ มือเศร้ามารอบนึงแล้ว บ่ท่านได้แล้วมาบัดนี้ครับ โอ้ ยังบ่ท่านได้เสร็จคือเก่าแต่ว่า กำลังสิได้ เก็บปลา โอ้ ผู้ใดแน่ครับนี่ เอ้า ผู้ใดมาเนาะ อีบุตรสีสมๆก็จะแม่น โอ้ผู้รับเหมา แต่ว่าอยู่ข้างๆ โอ้ วันผู้ใดไหมวันนายห้อยมาหาซื้อปลา
สวัสดีครับ
วันผู้รับ มาหาซื้อปลาวะ
หมอน้ำมูอยู่แต่ว่า
เอาสั่ง
เฮ็ดอันนั้นติงไม่ได้พะนะเอ็ดครบเที่ยงพะนะ
ใช่ มือสองมาพอกันสัมผัสกันเทีนึงแล้วดิ กะเล่ามันขี่คุยอ่ะ เพิ่นว่ามันสิ
อืม
โอ้ยมันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้พอเจ้าเบิ่งดู ขนาดเขาเจ้าเป็นวัยรุ่นเบิ่งดู ตั้งแต่เมื่อวานจนฮอดมื้อนี้ เบิ่งเจ้าของแน่เนาะสภาพมันต่างกันบ่บัดนี้ พากันมาหยังก็ว่าสิมาเหมาปลาบ่สิมาซื้อ บ่สิมาซื้อปลาไปขายบ่
โอ้นั่นดิ
ปาด ตอนนี้ครับ
อันนี้คือไงกมู
โอ้เดี๋ยวนี้หัวก็ได้ประมาณ80หรือ 70% ครับเหลืออีก
เหลืออีก3 ส่วน 4อยู่
30% จังสิแล้ว ก็แสดงว่าคงสิมื้อนี้ อาจสิบ่แล้ว คงสิมื้ออื่นอีกเทื่อนึงเนาะ เบิ่งสภาพรถโอ้ยคนตาย เป็นไงจากมื้อเช้าแล้วก็มื้อเช้ารอบนึงแล้วบัดนี้รอบแลง
รอบแรก
ปาดอย่าคิดว่าเก่งกับหญ้าหมู่นี่ลองมองเลยครับมีแต่เครือยาวๆน้ำมันหน่อยมันเอายาก
ตัดปล่อยกัน
โอ้ยขันมีสลิงที่ผมว่านี่สอดแล้วก็ดึงขาดเกาะ ดึงใส่ รถอีแตก อยู่เลย ตัว โอ้แต่ว่าเบิ่งปลาแล้ว คิดว่าบ่ขาดทุนดอก โอเคเลย เบิ่งแนวโอ้ยเบิ่งสภาพเนี่ย เอา ลบก่อนบัดนี้เขาเจ้าสิโยนใส่ มา เบิ่งเนี่ยครับโอ้ เป็นยังน้อยเนาะพอผู้ซอย พลังงานเหลือ หลายเหลือหน่อย แอวลั่นปัด แล้ว ทางพุ่นแอวส่งแต่ทางนี้แอวลั่นปัด เฮ้ยก็ลองเบิ่งแล้ว คนตายก็แอวเสียแล้วคนตาย โอ้ มาแล้วครับมา นี่ดินี่ดิ
แจ๋วเลยนี่ของแท้เลยมาดิ
โอ้
ที่อ่างเนี่ยมันขึ้นตัวนี้มัน
โอ้ยเขาเอาแบบเหยียบเสียกกินเพียงวะ เปลี่ยนอาชีพไหมเถอะเว้ย เขาเจ้า สาแล้วๆครับ
ผู้ละเมายิ้มเลยผู้ละเมา ยิ้มเลย
<laughs> นั่งขาก็นั่งกอดเขา บ่ทันย้อนหยังนี่ยิ้มอยู่แต่ว่าเบิดสภาพเพราะว่ายัน มือแรงนอนบ่หลับดอกเสียรถ
เสียแล้วคน
เอวเสีย เอวเสียคิดน้ำเจ้าของ
โอ้
อยากกะเล่าบัดนี้บ่เศร้าบ่หลุดเป็นเดือน
มีซื้อก็โอ้ยเมียมาโอ้ยเหี่ยงก็ดอกเดียว บ่เปียหางกันดอกโอ้ยซื่อๆ
บ่พอเฮ็ดก็บ่เป็นแต่เฮ็ดก็อย่าเฮ็ดนั่งเฝ้า <laughs>
เอาเวียงมาบ่ฮู้อันเพิ่น
จาก100ก็เหลือ290ก็ได้ดอก
เอามาจ้ะ
ผู้ละเมาเพิ่นนั่งเฝ้าว่างนี่ก่อน
อันผู้รับเหมานั่งเป่ากับส่วนรถกับส่วนแดงกับรถลงอีกแล้ว
โอ
จากส้องส่วนเหลือครึ่งส่วน
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ยดึงชนเลยบ่ดิ
โอ้หลุดโอ้ โอ้ใส่นี่ก็สิหลายอยู่เด้เนาะปลาคอ ปลามันบ่ทันได้ลงมาเด้นี่อยู่ในผักโจกจังซี่ โอ้ เพราะว่าใส่นี่200ตัวก็หรือ100ตัวนี่ก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวนี้บ่แม่นได้เพราะมัน200-300แล้วบ่ เบิ่งสภาพผู้รับเหมา สาป่าตอนนี้เลยครับนี่ นั่งเบิดความคิด ย้อนว่าแอวส่ง
ยกหนึ่งแล้วแต่เช้า
ว่างหันคือไปเต้นยองๆอยู่แถว ถึงหันวิหมอลำบุญ
ว่างั้นไปซอยเพิ่น
โอ้ได้ทุกบรรยากาศเนาะ วันนี้กลับขึ้นมาหาปลา
คนสามมิติตัวนี้
อันใดก่อน
สามมิติว่ะ
<laughs> สามมิติ
ในสุอยาง
โอ้
ทั้งอีเหลี่ยมทั้งอีหลี
หลังดีเด้อ
เลียนร้อยหลัง
ปาดบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเนาะเบิ่งเนี่ย วิธีการครับเบิ่ง
เนี่ย
ผู้ละดึงพัก ดึงหญ้าขึ้นโซซิแล้วครับแต่ละขั้นตอนระยะทางนี่ประมาณ100 เมตรบ่ได้มาจากนี่
สองสามคนนี่บ่ได้ตัวนี้ มาเมาสองสามคนบ่
โอ้ย
100 200
ได้
แล้วเลยแล้วเลย
เมตรพุ่นละ100กว่าเมตร
แล้วเลย อันนี้นะพลังงานเราซุ่มนี่ power หาตัวนี่
กะย้อนเราแม่ กะย้อนเพิ่นขายกะย้อนเพิ่นขาย 6,000 แล้วเนาะ
อืม
ขายลงมา5,000แค่ว่าค่าน้ำมัน1,000เพราะว่ามันเอายาก นี่เพิ่งบรรยากาศก็ฮู้จักแล้วนี่
นั่นล่ะ
สองมือก็ยังฉันได้เก็บอยู่ป่าขนาดน้ำหน่อยๆไหม
นี่ก็หุ่นส่วนนี่นี่
หุ่นส่วนตัวเจ้าของดูผู้เรียนดูแลกิจการผู้ดูแลหน้าเลขาพยาบาลนั่น ปลาพิน เราเป็นทุกตำแหน่งกันเนี่ย
นั่นล่ะพี่นี่
ใช่ล่ะ
อยู่ไสอยู่น้ำปลาพุ่น
โอ้ ได้หลายอยู่ครับได้หลายแล้วเอาไปขึ้นไปหลายเที่ยเราได้ครับนี่ แต่ท่านได้เก็บปลานี่ก็ขายเบิ้นั่นก็คุ้มแล้วเงิน5-6,000เอาติดตามตอนต่อไปครับ
เฮ็ดจังซั่นได้จักอันไปยายผิน เฮ็ดจังซั่นได้จักโตไป
โอ้ยขึ้นยากน้ำผู้ลังคนเด้บัดนี้ ขึ้นยากน้ำผู้ลังคนครับ นั่งอยู่นี่เป็นที่10เกือบ10 นาทีแล้ว
ว้าว
โอ้เอา
โอ้
ขึ้นยากน้ำผู้สิแอวเสียไปนา คิดว่าเจ้าของมาหาปลาสิได้ปลาแล้วก็สิขายปลาได้เงิน
คิดว่าเจ้าของมาปลาไปแบกขอนไม้ก็เราบักไง
แล้วก็เล่า
นี่แหลมเอาแอลส่งนี่ แอลส่งมาตั้งแต่มือเป่าแค้นมาพ่อครับ ไม่ขอนนั่นนะหาปลาอีก ใส่รถมาแต่บุญ
ให้ตัวหมอนั่นมาซอย
โอ้กะย้อนฉายาเพิ่นหมอแค้นแอวส่งติบัดนี้
แหลมช่องหน่อยแอลส่งแล้ว
แม่บัดนี้
มันเอาไว้ที่แอว
บัดนี้ผู้รับเหมาสิแอวส่งแล้วครับผู้รับเหมาป่า เจ้า
เสียเอวนี่ใจเสียเอวได้
โอ้ยอยู่ได้บ่น้อต่อไป
ว่าแต่คนนุ่มคนนั่นเด้ผู้สูงอายุเอวบ่ดี
เจ้าอย่าให้แม่ใหญ่นุ่ยเด้อไปปัวว่าได้เด้ คันแม่ใหญ่นุ่ยปัวนี่เจอได้เจ้าเล่ารอบปวงพชนเจ้าเด้ <laughs> โอ้ โอ้สามารถบ่ แต่ว่าคันให้อยู่ทั้งไม่อยู่ทั้งเวทีโดนๆก็สิ คงสิเศร้าอยู่หั่น โอ้ป่ายัง เอาไปนอนเกียกคือยัง มันคืออีเศร้าแต่คิดว่า
เอายายหนุ่ยคือว่าสิมาเอาคลิปสุดท้าย
<laughs> คลิปยัง
นี่เอาย่ามเลยบ่สิแล้ว
คลิปสุดท้ายมา
ถ่ายคลิปนี่ล่ะ
โอ้ท่านได้ไทยท่านได้ยักคลิปบ่มานี่
ได้ยกหนึ่ง
โอ้เท่ามือเลี้ยงก็คลิปนี้ก็เอาดอก คนเบิ่งก็จัก50,000วิวก็พอละคลิปนึงอ่ะ ว่าแม่นนี่เด้อ เอาทั้งคุณกับพ่อทั้งพี่กับพ่อเอา โอ้ โอ้ <laughs> อยู่ดีๆก็แตกตื่น <laughs> โอ้ย เอา แนวบ่พึ่งประสงค์โอ้ยปลาไหล <laughs> โอ้ยวันงู
แต่ว่าย่านหยัง
<laughs> ว่าแม่นตัวใหญ่
ย่านปลาไหลบ่เด่น
โอ้ยแตกกระเจิงกันนี้เบิดเอารถ เอา บ่ขาดทุนดอกพ่ออย่าไปคิดยากไรไปหาอยู่หากิน มื้ออื่นก็เอาอีก ยาวนึงกับพ่อตัวนั้น ซ้ำสิอยู่สิกิน บรรยากาศตอนนี้ครับเอาครับเอาลุกขึ้นแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปแล้วว่างหันนั่งบัดนี้ลุกแล้วครับ เพิ่นบ่เป็นตะอยู่รุ่นเด้บัดนี้ ลงไปแล้วครับเอา โอ้ปลาไหล เอาหลายๆบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้มา เบิ่งบรรยากาศพ่อใหญ่แหลมเห็นหนุ่มโจกับคนเลี้ยงช้าง นึกว่ามันมาซื้อปลาเอาไปก่อนเด้อสิไปวัดแล้วโอเค พูดแล้วทางวัด นะครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ